เศรษฐกิจจังหวัดกระบี่ในเดือนตุลาคม 2567 มีสัญญาณขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจาก ภาคบริการขยายตัวร้อยละ 18.9 โดยในเดือนนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่เพิ่มขึ้นร้อยละ 32.9 และชาวไทยเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.5 ส่งผลให้ธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมและร้านอาหาร ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 33.8 โดยผลผลิตปาล์มน้ำมันได้รับผลกระทบจากโรคลำต้นเน่าในปาล์มน้ำมันในบางพื้นที่ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นปาล์มดูดซึมอาหารและน้ำไม่เต็มที่ ส่งผลให้ทลายปาล์มไม่สมบูรณ์ทำให้ผลผลิตออกสู่ตลาดลดลงร้อยละ 40.9 สำหรับผลผลิตยางพาราลดลงร้อยละ 8.3 เนื่องจากมีฝนตกชุกหนาแน่นตลอดทั้งเดือน ส่งผลให้จำนวนวันกรีดยางของเกษตรกรลดลง ภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ 18.9 ตามการผลิตน้ำมันปาล์มดิบลดลงร้อยละ 38.6 เนื่องจากผลผลิตเข้าสู่โรงงานลดลง ส่งผลให้บางสถานประกอบการหยุดประกอบการชั่วคราวสอดคล้องกับจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมที่ลดลงร้อยละ 3.1 การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 19.3 ตามการใช้จ่ายสินค้าอุปโภคบริโภค สะท้อนจากภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 41.3 โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นตามภาคบริการ ประกอบกับปัจจัยสนับสนุนจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 15.4 สะท้อนจากจำนวนรถยนต์พาณิชย์จดทะเบียนใหม่ และสินเชื่อเพื่อการลงทุนรวมที่หดตัวร้อยละ 71.3 และ 7.8 ตามลำดับ โดยเป็นผลจากความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงิน การใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 158.2 ตามการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน ขยายตัวสูงร้อยละ 356.0 ผลจากฐานต่ำในปีที่แล้ว จากการเบิกจ่ายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่และเทศบาลเมืองกระบี่ รายจ่ายประจำเบิกจ่ายจำนวน 564.2 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 137.2 เสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดกระบี่เดือนตุลาคม 2567 สูงขึ้นร้อยละ 1.3 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สาเหตุจากดัชนีหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์สูงขึ้น จากหมวดเครื่องประกอบอาหารสูงขึ้นสำหรับสถานการณ์การจ้างงานลดลงร้อยละ 2.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากภาวะเศรษฐกิจในจังหวัดที่ฟื้นตัวช้า ส่งผลกระทบต่อการจ้างงานในภาคธุรกิจ ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.cgd.go.th/kbi และ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดกระบี่ แล้วพบกับรายงานภาวะเศรษฐกิจฉบับถัดไป ขอบคุณค่ะ